มาพี่น้อง นี่เนาะ เฮาก็ตักให้เจ๊กินเรียบร้อย สงสัยเพิ่นมักอยู่ หาก็เฮ็ดให้เพิ่นกินครั้งแรกเนาะ นี่ ก็สิประมาณหน้าตาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แกงไก่ใส่ฟัก ใส่ฟักทอง ฟักขาว อันนี้ก็คือเมนูท้องถิ่นของเฮาเลยเนาะ แบบว่าเวลาแบบว่าจั่งใดพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซี้ เขาเจ้าก็มักสิฆ่าไก่ แล้วก็เอามาแกงใส่ฟักใส่หมากกะอื้อเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็กินยามดำนา ยามเกี่ยวข้าวเนาะ
กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่าฮักทุกท่านทุกคนเนาะ มื้อนี้พาเข้าครัวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูแบบว่าคนลาวมักกิน แบบว่าคนในบ้านออนเนาะ เวลาทำไร่ทำนานี่เขาเจ้าก็มักจะแกงหมากฟักหรือว่าหมากอื้อเนาะ บ้านเฮาก็สิเอิ้นหมากอื้อ แล้วก็ใส่ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็วัตถุดิบหลักก็คือฟักทองกับฟัก เดี๋ยวเฮาสิมาแกงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งวิธีการแกงอาหารที่คนลาวมักเนาะพี่น้องเนาะ มักกินช่วงทำนา ช่วงที่ไปเฮ็ดนานี่คือแบบว่าเมนูนี้ก็คือแบบว่าสุดยอดเนาะ ผู้ใดมีไก่ก็ใส่ไก่ ผู้ใดมีหมูก็ใส่หมู ผู้ใดมีเนื้อก็ใส่เนื้อเนาะ แล้วแต่ตามใจมักเลยเนาะ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือแช่ข้าวเบื่อและแช่ข้าวเหนียวนะพี่น้อง แล้วก็มาตำใส่กับพริกเนาะ แล้วก็หอมแดง แล้วแต่หอมแดงกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปนะคะ นี่เฮาก็สิใส่ใบแมงลักลงไปนำเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเตรียมวัตถุดิบกันเลย มื้อนี้ออนก็เลยซื้อหยัง ซื้อไก่มาแกงใส่เนาะ มีเครื่องในกับปีกไก่ ออนสิแกงใส่เนาะ มีเนื้อ เนื้อก็มีอยู่ แต่ว่ามันจั่งใดพี่น้อง เจ๊เฮาเพิ่นบ่กินเนาะ
มาเลยบัดนี้ ก่อนอื่นเฮาก็สิเตรียมฟักทอง แล้วก็ฟักขาวเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวไปลงมือเฮ็ดกันเลย
แช่น้ำเกลือให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างออกเนาะพี่น้อง นี่ก็วิธีการเฮ็ดก็สิหั่นออกทั้งสองข้าง ใจมันก็เอาออก แล้วก็เอาเปลือกมันออกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นสวยงามตามใจมักว่าซั่นซะ เดี๋ยวออนก็สิหั่นไปจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แกงอันนี้ก็คือเฮาสิแกงกินช่วงดำนามากกว่าเนาะพี่น้องเนาะ กะมันเป็นแกงที่ว่ากินได้ในช่วงดำนา เพราะว่าลงนาเฮาก็ต้องฆ่าเป็ดฆ่าไก่ เฮาก็เอามาแกงใส่นะพี่น้อง แล้วก็ยามนั้นก็มีฟักเนาะ มันก็เป็นโอกาสนำแหละ เขาเจ้าก็ปลูกฟักหมากอื้อไว้ หลังจากนั้นออนก็แช่ไว้ก่อนเนาะ มาเฮาก็มาเตรียมไก่กันได้เลยพี่น้อง ไก่เฮาก็แช่เกลือไว้คือกัน ทีนี้เฮาก็มาหั่นหอมเนาะ หอมเปรย์ หอมบั่ว หรือว่าแมงลัก ใบแมงลัก หรือว่าผักอีตู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เด็ดให้มันเรียบร้อย เพื่อเอาไว้ใส่แกงเนาะ อันนี้ก็เด็ดไป โหดไปเลยก็ได้พี่น้อง ต่อมาเฮาก็มา ຕຳພິກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍໃສ່ຫອມແດງ ກະທຽມກີບໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກໍພິກເນາະ ແລ້ວກະເຂົ້າໜຽວທີ່ວ່າເຮົາແຊ່ນ້ຳແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍເອົາມາຕຳໃສ່ໃນນີ້ເລີຍເດີຈ້າ. ແລ້ວອອນກໍຕຳໆໃສ່ຫົວສີໄຄໄປນຳຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຕຳຈົນໃຫ້ມັນລະອຽດເນາະ ເພື່ອເຮົາຊິເອົາໄປແກງ ແລ້ວກໍມີນ້ຳເຂັ້ມຂຸ້ນນັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍຊິຄ້າຍໆກັບແກງໜໍ່ໄມ້ນິດໜຶ່ງ. ທີນີ້ເຮົາກະຕຳແລ້ວ ແລ້ວກະມາລ້າງໄກ່ຕໍ່ເລີຍເນາະ. ໄກ່ຂອງເຮົານີ້ກະຊື້ມາປະມານ 70 ເຖິງ 80 ເນາະ ສອງຢ່າງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຫັ້ນແຫຼະ ອອນກະຊິໃສ່ຈົນເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນໜ້າເຮົາກະເອົາແນວເມືອກໆ ຫຼືວ່າຄາວໆມັນອອກເນາະ ເພາະວ່າມັນສົກກະປົກເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາລ້າງເກືອ ແຊ່ເກືອແລ້ວທີໜຶ່ງກະມາຂູດໄຂມັນ ຫຼືວ່າເສດທີ່ມັນບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດເນາະ ກິນໄປດຽວເຈັບທ້ອງເນາະ ເຮົາກະລ້າງອອກໃຫ້ມັນຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ລ້າງອີກຈັກນ້ຳສອງນ້ຳ ເຮົາກໍໜ້າຈະພໍເນາະພີ່ນ້ອງ. ທີນີ້ເຮົາກະຕຽມໄກ່ຕຽມຫຍັງ ຫັ່ນໄກ່ລຽບຮ້ອຍເນາະແມ່ນເນາະ. ເຮົາກະມາຕຽມໝໍ້ ຕັ້ງໝໍ້ ຂົ້ວພິກແກງ ໃສ່ມະຂາມປຽກໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະເອົາໄກ່ເຮົານັ້ນລົງໄປຂົ້ວໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືໄກ່ທີ່ວ່າເຮົາຕຽມໄວ້ຫວ່າງຢານີ້ເນາະ ເຮົາຊິຂົ້ວໃຫ້ມັນສຸກ ແລ້ວກະສົມມຸດວ່າມັນສຸກແລ້ວ ເຮົາກະຄ່ອຍເຕີມນ້ຳເນາະ. ອັນນີ້ກະຄືຂົ້ວໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢ່າປະເດີ ເພາະວ່າເຮົາໃສ່ເຂົ້າເບືອ ມັນຊິເຮັດໃຫ້ໄຟໄໝ້ໝໍ້ໄວ ເຮົາກະພະຍາຍາມຄົນດູໆນະພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳລ້າງຄົກນີ້ກະຄືສຳຄັນເລີຍ ຄືແບບວ່າສູດເດັດເລີຍນະພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳລ້າງຄົກນີ້ຄືຕ້ອງແຊບ. <laughs> ໃສ່ລົງໄປແລ້ວອອນກະຊິຄົນ ເພື່ອບໍ່ຢາກໃຫ້ກົ້ນໝໍ້ມັນໄໝ້ເນາະ ເພາະວ່ານີ້ມັນເປັນເຂົ້າໜຽວທີ່ເຮົາເອົາມາຕຳໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນອອນກະຊິໄປຕຽມຟັກທອງ ຜັກຂາວມາໄວ້ເລີຍເນາະ. ຫຼັງຈາກອອນແຊ່ນ້ຳເກືອແລ້ວ ອອນກະຊິໄປລ້າງອອກຈັກສອງນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກລ້າງອອກແລ້ວກະມາເບິ່ງໝໍ້ເນາະ ເບິ່ງໝໍ້ ເຮົາກະປະໃຫ້ໝໍ້ເດືອດອີກສັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ໝໍ້ເດືອດອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ເຮົາຈຶ່ງຈະໃສ່ຜັກລົງໄປນັ້ນເອງເນາະ. ທີນີ້ອອນກະໝັ່ນຄົນ ເພາະວ່າຢ້ານເຂົ້າໜຽວຕິດໝໍ້ເນາະ ກະເຄ່ຍໆຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນອອນກະເຕີມນ້ຳລົງໄປອີກ ຢ້ານມັນແບບວ່າຕົ້ມໄກ່ບໍ່ເປື່ອຍເນາະ. ອອນກະໄດ້ຕົ້ມໄກ່ຈົນເປື່ອຍແລ້ວ ກະມາໃສ່ຜັກຂາວຜັກເຫຼືອງກັນໄດ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວກະປຸງດ້ວຍນ້ຳປາແດກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນ້ຳປາແດກນີ້ອອນກະຄືໃສ່ຫຼາຍເຕີບແຫຼະ ເພື່ອແບບຄວາມນົວເນາະ. ໃສ່ນ້ຳປາແດກລົງໄປແລ້ວກະ ຕໍ່ມາກໍຄືເກືອເນາະພີ່ນ້ອງ ເກືອກໍໃສ່ຈັກເຄິ່ງບ່ວງເນາະ. ຕັກຢູ່ສາມເທື່ອ ແຕ່ວ່າເຄິ່ງບ່ວງເອງເດີພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍແປ້ງນົວກໍຈັກເຄິ່ງບ່ວງຄືກັນ ຫາກຕັກສອງເທື່ອເນາະ. ແລ້ວກໍຕໍ່ມາກໍລົດດີໝູນິດໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຄົນອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ບາດນີ້ເຮົາຊິປະໄວ້ໃຫ້ໝໍ້ເຮົາຟົດ ແລ້ວເຮົາຊິມາໃສ່ຜັກໂລຍໜ້າ ຫຼືວ່າຜັກທີ່ເຮົາເດັດໄວ້ ກໍຄືຜັກອີ່ຕູ່ ແລ້ວກໍ ຫຼືວ່າຜັກແມງລັກ ແລ້ວກໍຕົ້ນຫອມເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາບາດນີ້ເຮົາກໍແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໝໍ້ກໍຟົດ ຈິ້ມເບິ່ງວ່າໝາກອຶ ຫຼືວ່າຟັກທອງຟັກຂາວເຮົາເປື່ອຍໄດ້ດີໄດ້ທີ່ແລ້ວບໍ່ ເຮົາກໍເອົາຕົ້ນຫອມຜັກບົ່ວເຮົາລົງໄປໄດ້ເລີຍ. ນີ້ກໍຄືເສັດສັບເນາະ ເມນູທີ່ນິຍົມກິນໃນຊ່ວງເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ຫຼືວ່າຊ່ວງອອກແຮງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິເປັນອີກເມນູໜຶ່ງທີ່ຫຼັກໆທີ່ເຮົາມັກກິນກັນເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນອອນກໍຄົນໃຫ້ຜັກມັນລົງໄປ ເພື່ອມັນຈະມີກິ່ນຫອມຂຶ້ນມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ບາດນີ້ໃຫ້ມັນເດືອດອີກເທື່ອໜຶ່ງ ເຮົາກໍຊິປິດແກັສກັນໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະເມນູບ້ານໆເຮົາ ຄືບໍ່ມີເຄື່ອງປຸງຫຍັງຫຼາຍ ຄືເກືອ ແປ້ງນົວ ປາແດກ ກໍຄືຈົບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນອອນກະລອງຊີມເບິ່ງວ່າມັນໂອເຄແລ້ວບໍ່ ອອນກະວ່າມັນແຊບແລ້ວເນາະ ກະເລີຍປິດແກັສໄດ້ເລີຍເນາະ. ບາດນີ້ໝໍ້ຟົດບອກໆເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຜັກກະຫອມແລ້ວ ກະປິດແກັສເລີຍຈ້າ.
ມາພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ ເຮົາກໍຕັກໃຫ້ເຈ້ກິນຮຽບຮ້ອຍ ສົງໄສເພິ່ນມັກຢູ່ ຫາກໍເຮັດໃຫ້ເພິ່ນກິນຄັ້ງແລກເນາະ. ນີ້ ກໍຊິປະມານໜ້າຕາປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແກງໄກ່ໃສ່ຟັກ ໃສ່ຟັກທອງ ຟັກຂາວ. ອັນນີ້ກໍຄືເມນູທ້ອງຖິ່ນຂອງເຮົາເລີຍເນາະ ແບບວ່າເວລາແບບວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາຈັ່ງຊີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍມັກຊິຂ້າໄກ່ ແລ້ວກະເອົາມາແກງໃສ່ຟັກ ໃສ່ໝາກອຶເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກະກິນຍາມດຳນາ ຍາມກ່ຽວເຂົ້າເນາະ. ສະຫັດລາວກຳລັງກິນ.
มาเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ มากินแกงค่ะ
เพิ่นกินแกงลาวกับข้าวญี่ปุ่นหมด
อาหารญี่ปุ่นกับแกงลาวนะคะ
คลิปนี้แกงแน่ก่อนเปียกนะ เหื่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ แกงหมากอื้อ หรือว่าแกงฟักทองใส่ฟักขาวของเฮาก็เรียบร้อยเนาะ อันนั้นก็คือเมนูหลักที่เฮากินช่วงดำนาเฮ็ดนา หรือว่าออกแฮงนั่นเองเนาะ ก็คือเมนูนี้ แล้วก็แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ก็มีเมนูเสริมเข้ามาอีกนิดหน่อยเนาะ บางคนก็มีเงินมีคำก็อาจสิซื้อเนื้องัวมาลาบกิน หรือว่าซื้ออย่างที่มีแบบว่าดูดีขึ้นกว่าหั้นอีก ถ้าผู้ใดมีเงินก็ได้ ถ้าผู้ใดบ่มีเงินก็ฆ่าเป็ดฆ่าไก่มาแกงใส่หมากฟัก แกงใส่หมากอื้อนี่แหละพี่น้อง มันก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ ถ้าผู้ใดอยากกินก็ลองไปเบิ่ง ก็ง่ายๆเนาะ สไตล์สาวลาวเองเนาะ อันนี้ก็สูตรพ่อแม่พาเฮ็ดแหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ กับสบายดี สวัสดี พ้อกันใหม่ในคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ